ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามต่อในทาง อ่าธูปปู่แสนคำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแม่หน่อยครับผมเนาะ อ่ากำลังที่ทำพิธี จุดขอโชคขอลาภ
วันพระนะ
ไปเบิ่ง อ่าบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเด้อ
แสนคำห้องนี่ละก็เสียบนี้ละค่ะของเฮามันก็บ่สูงสูงมันก็เป็นเก้าเป็นหกที่สุดละ
สิได้เป็นตัวใด นะครับเนาะเอารอติดตามไปนำกัน อ่ารอติดตามไปนำกัน
ขึ้นตะล่งค่ะ ฮอดพื้นแล้วค่ะ
ถ้าเผลอบ่ได้นี่นะแม่เนาะ
หกหนึ่ง
อืม
ถ้าเผลอนี่บ่ได้ดิ
จ้า
อืม
ของกูนี่เนาะมหาเฮงเนาะเผลอแน่บ่ได้ดิมหาเฮง
ก็ได้อยู่ได้บ่ถึงทุน
นะ <laughs> อืมเอา
มาเต็งหกศูนย์ได้อันมาหกหนึ่งเด้เนาะ
มื้อนี้เนาะมื้อ
อ่า
จ้า
นี้ก็จะได้มา ทำพิธีขอ
แม่น
จ้า
จุดธูปขอปู่
แสนค่ำค่ะ
แสนคำ อายุพุ่มให้พุ่มหน้าแม่หน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า กำลังเขียวเลยพี่น้องสิ
เอา มารอลุ้นไปนำกันว่าเพิ่นจะให้เฮาตัวใดสำหรับงวดนี้
อ่ะ
เปิดปฐมฤกษ์ก่อนเข้าพรรษา
จ้า
โอ้
จ้า
ย สิเข้าพรรษาแล้วตัวนี้
สิเข้าพรรษาแล้ว
สิเข้าพรรษาแล้ว
โอ้ยเฮงเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้ เอาผ้าสโลงเอาผ้าแพรมาให้พ่อเนี่ยมาให้ปู่
หืม
อ่า
แสนคำเนี่ย
โอ้
เพราะว่าเพิ่นอยากได้แต่งวดก่อนไงงวดเขาขอเก้าศูนย์ศูนย์น่ะ
โอ้
อ
อืม
เลขหกมันบ่เขากับหกศูนย์ศูนย์แมันบ่
ืม อืม
ค่ะ
หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหกเอาแล้วเอาน้อยๆ
อื
มันก็ใกล้เคียงแม่นบ่
ม อืมโอ้มื้อนี้แม่เอาผ้าสลงเอาผ้ามาให้ปู่
อืม อ่า ผ้า
จ้า
เพิ่น
สลุงนะคะ
ผ้าสโลงมา
ผัดเปลี่ยนเนาะ
อ๋
ค่ะมาให้เปลี่ยน
อ
โอ้คือจังอ่าประเภทนี้เขาพรรษา
ค่ะเพิ่นอยากเข้า
เนาะ
อืม
พรรษา
ผ้าอาบน้ำฝนไปถวายเนาะถวาย
จ้า
อืม
ธูปถวายเทียน
เมื่อนี้พ่อเพิ่นอยากได้ผ้าสลงกับผ้าแพร่ผ้า
อืม
อืม
เบียงไปวัดไปว่าว่าซั่น
อ
โอ
ก็เลยืจัด้ให้
มพี่น้อง
อ่า
ครับผมครับผม
ก็เลยโลกงามงามดีกันนี่แล้วเนี่ยสิจุดธูป
หลายบัดนี้จุดนำกันเนาะแม่เนาะ
อืมอืมเอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
จ้าน้ำกันรุ่นไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
ได้ผ้าสโลงไหมได้ผ้าแพรไหม
ผ้าแพร่กับผ้าสลง
อ่า
ผ้าแพร่กับผ้าสลงเนี่ยผ้า
ไม้
อืม
แพร่แม่ก็เอามา
ปูขอให้สามตัว
นี่แม่เป็นผ้าสลงเพิ่นค่ะอืม
โอ้ นี่สลง้
โอ สโลง
ค่ะ ผ้าสลงให้พ่อนุ่งไป
อ่า
นี่แหละผ้าแพร่กับมี
อ่า ไปวัดไปว่าเนาะ
พาไปวัดไปว่า
อ
เตรียืมให้
ม โอ้ดีใจแล้วได้เสื้อผ้าใหม่เนาะ
จ้า
อืม
อืม ทำรับมีแล้วในใจมหาเฮงเด้อ
โอ้มื้อนี้
ค่ะ
อ่า
อ่าเอาเอามื้อ
มันก็สิมาในถูก
แต่ว่า
เร่งใจ
ปูเพิ่นเสยมาตัวใด
เออ
อ่า
เด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเอาแจ้งก่อนจุด
อืม แจ้งก่อนจุด
เนียน
เพราะว่าเตรียมตัวไว้แล้วเอาไปไหน
อืม <laughs> เออ
ฟังเสียงน้ำไหลไปพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า จุดเดียวพี่น้อง
กลับมานี่กลับมาดูดูเรื่องของปูมาให้
อืม มากับเขาตรงๆเลยแหล้วพี่น้องบ่ได้กลับพ่อเม็ดเนาะคันปูเพิ่นสิให้
อืมแนวทางเด้อปูเด้อวันที่สิบหก
อืม
กรกฎาคมหกห้า
พ่อได้ ถวายธูปถวายเทียน
อืม
เขาพรรษาพุ่นแล้ว
ทำบุญ อ่าเขาพรรษา
แต่วันหยุดยาวไง
อืม ครับผม
เขาบอกว่าเดือนนี้มีวันหยุดเยอะ
สิบห้าวันค่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่จะออกสิบห้า
อ่า
มีวันหยุดเยอะสิบห้าวันเต็มเต็ม
อืม เอาพี่น้องเอ้ยผ้าแพร่กับพื้นไหม
หาแพ้ไหมมาเอง
แต่แพ้ไม้กับ
ผ้าสลงกับพื้นไหม
พาสโลงกับพื้นไม้พ่อเพิ่นอยากได้เขาพรรษาลูกหลานก็เลยจัดให้ค่ะ
อืม
ละเอามาให้พ่อนี่
ครับผม
ให้ใส่ไป พ่อเอ้ย ให้ลงไปนอนอยู่หุ่นเด้อไปเบิ่งกองสลากจะมันลูก
อืม อืม
รอดพื้นกำไรรอดพื้นค่ะพ่อ
กับกับไรหลอดพื้นเออ
ค่ะเพราะว่าทรัพย์สมบัติเก่าเขาก็ได้จกทรัพย์สมบัติเก่าขึ้นมาใส่ไหม
อืม เออ
อืม
สิลอยล้อแล้ว
ลอยล้อตัวมันหมดจกลงไปมันก็
อ่าเอามาเพิ่มเด้อพอไอ้เตี้ย
เบาว่องว่องรถแหมให้อีพ่อมาเพิ่มให้ลูกเด้อ
อืม อืม เอาเต็มถุงเต็มไทย
ต่อเงินต่อคำมาบัดนี้
เอาพี่น้อง มารอไปเหมือนกันเนาะ
อ่าจุดไปแล้ว
ครับผม
วันพระพร้อมนี่มาเองมื้อนี้
วันพระพร้อมค่ะ
วันพระด้วยครับผมเนาะ
อืม
อืม
มือนี่วันพระ
พระนี่เลยก็จะพระนาก็จะแม่นแล้วดิ
ค่ะ
อืมค่ะ
ขอพรรษาแล้วดิ
เอาแปด
อืม
ออกสิบเอ็ดกันในระหว่างสามเดือนนี่เอาขอ้
โอ
อืม
ปังทุกรอบเถอะปะ
ครับผม
พ่อเอ้ย
อ
ลูกหลานสิขอืน้ำอีพ่อ
ม
เฮงเฮงปังปังๆเด้อปู่เอ้ย
อืม
อืมจุดไปแล้ว สักครู่สักครู่
เออพ่อเอ้ยลุกไปเป็นเรื่องกองสลากไป อ่า เรื่องข้ามกองแก้วมาให้ลูกให้หลาน สิบบ้านซาหาบ้านเด้ออยากขอความบัลลังก์ขึ้นนี่แหละว่าเอา ความสบายใจของทุกคน ที่สบายใจค่ะ
อืม เฮงเฮง
อือฮึ
เอารอติดตามไปเหมือนกันได้อพี่น้องเด้อ
เก็บจุดขออีปูเฮา
ฝันดีได้บ่ล่ะแม่
ก็ฝันอยู่ค่ะแต่ว่าก็
มีขึ้นต่องวด
ต่องวดก็ ก็นี่ละ
อืม
มันก็สิอยู่ในนี่ล่ะพ่อว่าพ่อสิให้อยู่
โอ้ โอ้ก็ว่าอยู่ในนี้แล้ว
อืม
อยู่ในนี่ละใจเย็นๆยังบ่ถึงเวลาแต่ว่าจะ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
จังซี่โอ้ยอยากจะ
อืม
โอ้
เวลาใด
<laughs> นี่ละนี่ละ
แต่ว่ายังบ่ถึงเวลาจ้ายามใดสิถึงเวลาอีพ่อเอ้ย
เอ่อถึง ขึ้นอยู่กับวาสนา
อ่า
เนาะกับโอกาส
อ่า
ยามเพิ่นให้เพิ่นก็ให้อยู่เดิพี่น้อง
เออให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
อืม
ผู้ติดตามทางช่องเฮงๆรวยๆเด้อปู่เด้อสามตัวตรง
อ่า
ทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกันโลดเนาะปู่เนาะ
อืม
สาธุสา
สร้างประวัติการดูติ
อ่าสาธุ
อ่า ได้มาสามตัวออกข้างบนข้างล่าง
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไปเขาห่มก่อนเฮามันฮ้อน
ครับผม
จุดไปแล้วได้อพี่น้อง เอฟ ซีเด้อรอสักครู่
อะ
เดี๋ยวเราติดตามไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วไปทางที่นี่
คุณก็เก่าออกตัวนี้
อืม
อืมกำลังจุดอยู่กำลังไหม้อยู่นะคะ
อืมกำลังใหม่อยู่พี่น้อง
สั่งหมดเด้
อืม
เอามาของหวานนี่ล่ะเดี๋ยวเพราะว่ามันสิเสร็จหมดสั่งหมด
เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เปลี่ยนแปลงบ่ได้บ่ติ
เอาเปลี่ยนแปลงไม่เลขสี่บ่มีตัวแทนดอกเนาะ
อืม
แต่ก็ยังศูนย์คือเก่า
เออ
อ่า
จักสิศูนย์หยังน้อบาดนี้
บ่นะปูคันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้ตรงๆทุกเที่ยบ่เคยพลาดจักเที่ยเด้
โอ้ยเพิ่นก็สิให้พอได้นั่นนั่นล่ะ
ครับผม
อยากได้หยังก็ลูกหลานก็หาให้อยากได้ผ้าสโลงก็ให้ผ้าแพรสิเข้าพรรษาแล้วนี่
เอ อ อืมจัดหามาให้แล้ว
จัดหามาให้แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าจังไดเข้าพรรษานี่เอาเข่งๆก่อนนี่
อืม
มันบูมๆเลยหั่นนะเข้าพรรษานี่
อืม จังๆเลยเด้อปูเด้อ
ออกพรรษาลาพระเจ้าเขาสิมาว่ากัน เพราะว่ามันฝนตกเพิ่นบ่ให้ย่าง
อืม ครับ
โอ้
บ่ให้เดินทางยามย่างใส่สวยก็คือ
อืม
ให้อีตาอีพอเดินทางไป หาแนวทางมาให้ลูกพวกลูกก็สิมาตามนี้ละให้ไปหาตัวแขนแขนเข่งเข่งมาให้ลูก
เอาชัดเจนอยู่เด้อพี่น้องชัดเจนอยู่เลขสี่กับเลขศูนย์ชัดเจน
โอ้ยสี่ศูนย์จะมันงาม
อ่าแต่ตัวที่สามปูเพิ่นจะให้อิหยัง
รอต่อไปค่ะ ตัวที่สามรุ่นไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อห้าค่ะ
ครับผม ชัดเลย
ชัดมากๆเลย
ชัดเจนครับผมเนาะ
โอ้
สี่ศูนย์ห้านะพี่น้องเด้อ
โอ้
เฮงเฮงเฮงเด้อปูเด้อ
อืม สี่ศูนย์ห้าหรือแต่ว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้า
จ้ะแต่ก็นั่นแหล้ว
อืมโอ้ง่ายๆครับ
อืม
ง่ายๆคือปอกกล้วยนี่บัดนี้เอา
อืม เอาง่ายๆเลยพี่น้อง
เด้ อ
อืมเอาตามนั้นแหละพี่น้องเด้อสรุปก็คืออ่าถูกปูแสนคำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าเฮงเฮงเฮงค่ะครู
อ่า ที่อ่าภายในสามตัวนี่สิมักศูนย์สี่หรือว่าสิศูนย์ห้าก็ได้ อ่า หรือว่าสิสี่ห้า
อืม
ตัวสิออกง่ายๆนี่
โอ
ห้รือจะยังมาออกงวดนี้
อ่าหรือสิออกงวดนี้นะพี่น้อง
ก็มีสิทธิ์อยู่ค่ะ
เนาะที่น่าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อกลับไปกลับมาอยู่ในนี่แหละครับผู้ใดมักตัวนี้เนาะ
โอ้
หรือว่าสิใส่สามตัวเลยกับบริว่ากัน
อืม
อืม
อ่าศูนย์สี่ไปแบบนี้ก็ได้นะมา
จ้ะ
อ่า
เองเนาะ
เอาแบบนี้ก็โอ้งามอยู่เนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เด็กงามเด็ก
อืม
อีหลีอีหลอเอาสาธุ
เอาชัดเจนนะพี่น้องเด้อชัดเจน
เด้อ
สาธุสาธุ
อืม
สาธุสาธ
สาธ
ชัดเจนครับผมเนาะสำหรับเลขธูปครับผม เอานี่แหละเนาะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง
ค่ะ
อืม
จุดไปแล้วนะไม้เนาะ
จุดก็คือจุดละพี่น้องเนาะ
อ่าค่ะ
อ่า
ค่
ครับ
โอ
ะ
ผม้ อ่าสวัสดีอ่าแม่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
อ่า
เอาสิได้
นี่ก็เป็น
ผู้ใดที่ติดตามแม่หน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ
มา เว้าเกี่ยวกับเรื่องธูปเกี่ยวกับตัวเลขของปู่แสนคำ
แสนค่ำค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
เมืองดีๆ
อืม
ก็ได้ออกมาแล้วเนาะค่ะคือสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าค่ะ
อ่า
เห็นชุดตัวเลขแล้วแม่มักปั๊บตัวใดแม่
มักเดี๋ยวนี้โอ้ยก็มักมันคู่ตัวบ่กล้าตัดอีก
หรือมักเบิด อืม
อืม
ก็คือเลขในหัวใจไผมันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ความชอบส่วนตัวของเฮาก็คันเฮาอยากลุ้นก็คือสี่ศูนย์ศูนย์
อ่า
อืม
สี่
ค่ะแม่
สี่ห้า
ค่ะ
อืม
ห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าคือบ่ทันได้กล้าฟันธงเลยเพราะว่า
อืม ครับผม
ขอไปฝันซะเกิน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าขอไปฝันซะเกินเพราะว่ามื้อแลงมันก็มื้อวันพระ
โอ้วัน
โอ้วันพระพอดีเลย
ขอฝันซะเกิน
ครับ
จ้ะ
เนาะแม่เนาะ
ผม
วันพระพอดีคันฝันว่าจังใดก็สิบอกให้
อ่า
อ่า
เกียบกับมหาเฮงฮู้ว่าเออแม่นแล้วเด้อ
สิ
นั่นสิเขาพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะ
แนวทางอันนี้จ้ะ
สิได้รายงานให้
เพื่อได้
สิได้รายงาน
แนวทางของกัน
อ่าให้
ให้
เอฟซีเพิ่น
พวกเอฟ ซี ฮู้ค่ะ
รับรู้รับทราบ
ค่ะว่า
อืม
แม่นคักแล้วเด้อเพราะงวดที่แล้วก็คือเฮาก็ได้อยู่แนวทางหั้งได้บ่หลาย
อืม ค่ะ
ครับผม
ของเฮามันก็เข้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เฮาก็ไปเอาขึ้นเอาลง
อืม
ครับผม
อืมค่ะแม่
หนึ่งหกหกหนึ่งมันได้น้อยๆ
อืมอืม
งวดนี้แหละงว้ดนี้ละ
ได้บ่จะงวดนี้ล่ะก็คือว่า
ผู้
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้น่ะค่ะ
อืม
อืม
สิเข้าพรรษาแล้วเพิ่นสิให้เป็นข้าวถุงในระยะสามเดือนนี่เพิ่นสิให้เลยเพิ่นว่าน่ะ
อืม
เอา
เพิ่นสิให้ข้าวถุงข้าวไทยของเฮาว่าเออติดตามต่อไปนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็ฝากฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งรับชมรับฟังเด้อค่ะ
อืม
ว่านี่ล่ะมาขอได้ก็คือ
อืม
ห้าไม่ใช่
สี่ครับสี่
สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อ่าหรือว่าผู้ใดสิ
ห้าศูนย์สี่
อ่าหรือผู้ใดสิไล่ขึ้นก็ได้นะแม่เนาะ
อ่า
ไล่ขึ้นไล่ลงสิก็ได้นะคะว่างวดนี้บ่ฟันธงว่าตัวใดคือว่ามักมักคู่ตัว
อ่า อื ม ครับผม
โอ้ส่วนตัวแม่เนาะแม่เนาะ
ส่วนตัวคือมักมักคู่ตัวเลยอยู่ในนี่
อืม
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 บ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังคือ
อืมอืม
มักทุกตัว
อืม ครับผม
อ่านี่ก็คือว่า
หรือว่า
ร่างได้แล้วมาหาเฮง
อ่าสิเอาไปเสี่ยง
ว่า
โอ้
ค่ะ
ต่างประเทศก็ได้
โอ้
ค่ะมีสิทธิ์ค่ะ
อ่า
ครับผมเนาะ
ต่างประเทศนี่
อ่า
เพราะว่าเป็น
แนวทาง
อ่าเป็นแนวทางฝากกันเพราะจุดมือนี้เนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
จุดมือนี้
จุดมือนี้สดสดร้อนๆนี่ค่ะเป็นแนวทางต่างประเทศคือได้เลยค่ะ
อ่า ครับผมเนาะ อ่า
อืม
เพราะว่า
เสีย
ก็เข้าทุกเรื่อยอยู่เข้าทุกครั้ง
อืม
ครับผม
ว่าเลขพุ่มปูแสนคำนี่เขาในทางต่างประเทศคือเขา
อ่า
อืม
ทุกครั้ง
สามารถ
ค่ะสามารถ
เสี่ยงได้นะแม่เนาะ
เสี่ยงได้
ครับผมเนาะ
คือออกแล้วออกอีกออกแล้วออก
อ่า
อืม
อีกสินะจ้ะ
อืมค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าให้คอมเมนต์ไว้ว่าเออ
สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่นี่นะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
อ่า เป็นฮานอยก็ได้หรือว่าสิเป็นลาวก็ได้
ค่ะเป็นห้าน้อยเป็นลาว
อ่าแนวทาง
มื้อนี้มื้อนี้มีลาวเด้อพี่น้องเด้อ
พัฒนา ฟังเด้ออดี
ค่ะอ๋อวันนี้มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ
มื้อนี้มีลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาวพัฒนา
ค่ะมือแรงสองทุ่ม
อ่า อ่า
อ่าโบแน่ได้ปูว่า
บูว่า
ครับผม
เราก็อยากไปต่างประเทศอยู่
เออเอาสดๆร้อนๆเลยล่ะพี่
เพราะเพิ่นได้ผับ
สดๆร้อนๆ
น้องเด้ออ่า
เพิ่นได้ผับแพ้ไล่ไม่ได้มาให้ทั้งผักสลง
จุดมื้อนี้ก็คือให้มื้อนี้เลย
อ่าแม่น
ค่ะ
อ่าไผ
ผู้ใดผู้ใดเห็นคลิปก็พิจารณาเบิ่งเลย
เอ่อรอรัฐบาลไทยบ่ไหว
เออ
เอาน้อยไปซะก่อนมื้อนี้
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อแต่
ค่ะ
ลาวพัฒนาสิออกก่อน
รัฐ อ่า
อืม
รัฐบาลไทยก็ยังคงเดิมคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ยืนยัน
ก็
อ่า
คำเดิม
รอก็รออีกคงจะใช่แม่หน่อยสิ
ครับผม
บ้างได้เนาะมาให้เนาะ
รอโค้งสุดท้ายแม่หน่อยเพิ่นสิฝันเกี่ยวบ่เพิ่นสิฝันดีบ่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ก็สิเข้าพรรษาพอดี
อ่า
อ
อื
ื
ม
มให้
จัง
อ่า
ได้เฮนำกันเด้อปู่เด้
ว่านี่นะคะเด้อให้ได้
อ
เฮงๆปังๆลำๆรวยๆนำกันทุกคนนะคะเด้อ
เอา